และเมื่อมีอาการแล้วนะครับ แพทย์จะต้องทำการตรวจนะครับ โดยที่เริ่มจากการตรวจร่างกาย มีอะไรที่ผิดปกติที่เราตรวจพบจากการตรวจร่างกายได้หรือไม่ และหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะมีการตรวจผลเลือดนะครับ เช่น เอนไซม์ของหัวใจนะครับ ที่แสดงถึงภาวะหัวใจขาดเลือด หรือว่าการตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าหรือ อี เค จี เนี่ยเพื่อที่จะดูว่าการเต้นของหัวใจเนี่ยผิดปกติหรือเปล่า หรือลักษณะของคลื่นหัวใจเนี่ยมันมีความผิดปกติที่บ่งชี้ถึงอะไรบางอย่างไหม หรือว่าการตรวจ Echocardiogram นะครับ ก็คือการที่การตรวจการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ ลิ้นหัวใจนะครับ เพื่อจะดูว่ามันบีบตัวดีไหม หรือว่าลิ้นหัวใจมีรั่วมีตีบอะไรไหม หรือในบางกรณีที่อาการมันบ่งชี้เลยว่ามีความสงสัยว่าอาจจะเป็นหัวใจขาดเลือด เช่น การเจ็บหน้าอก อาจจะเป็นการตรวจนะครับ ที่เราเรียกว่า coronary angiogram นะครับ เพื่อจะดูว่าในเส้นเลือดของหัวใจของเราเนี่ยมันมีตีบตันหรือเป็นยังไงหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้การสวนหัวใจในการที่จะตรวจนะครับ แม้ว่าอาการเราจะยังไม่ชัดเจนนะครับ อาการไม่ได้รุนแรงที่ทำให้เห็นว่าถึงความผิดปกติที่ชัดเจน ในบางคนที่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับ เช่นอายุเริ่มเยอะและมากกว่า สี่สิบ ปี มีเรื่องของคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวเนี่ยที่มีประวัติเรื่องโรคหัวใจเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยนะครับ โรคประจำตัวเยอะๆ เบาหวานความดันไขมันนะครับ ในกลุ่มนี้มีความเสี่ยงที่จะมีเรื่องของโรคหัวใจเนี่ยมากกว่าคนทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีการตรวจคัดกรองเนี่ยก็จะช่วยได้ในบางรายเหมือนกันนะครับ การคัดกรองแรกอาจจะเป็นการวิ่งสายพานหรือเราที่เราเรียกว่า exercise stress test นะครับ เพื่อที่จะดูว่าในระหว่างที่วิ่งหรือการที่ออกแรงเนี่ยมันมีความผิดปกติที่เราสามารถจับได้ไหม หรือในบางรายเราก็จะมีการส่งตรวจเหมือนกัน เราเรียกว่า Calcium score นะครับ จากการที่เราตรวจ ซี ที scan นะครับ เพื่อดูคราบหินปูนที่อยู่ตามเส้นเลือด วิธีนี้นะครับจะช่วยบ่งบอกได้เหมือนกันว่าคนไข้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดโรคหัวใจเนี่ยในอนาคตเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันสำคัญในการที่เราจะใช้ในการควบคุมปัจจัยเสี่ยงนะครับ เช่น การให้กินยาไขมัน หรือว่าการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหรือการติดตามนะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถหลีกเลี่ยง หรือว่าแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ครับ